เพราะว่าเธอ ทุกกระป๋องทุกขวดพลาสติก เวลาใครเดินมา เธอก็จะชี้หมดเลย นี่ของฉัน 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 ของฉัน ฉันจอง ฉันจอง จอง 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 ฉันจองหมดทุกคนในงาน นั่นคือของฉันทั้งหมด สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว จากที่ทุกๆคนได้ดูคลิป อภิมหาประวัติศาสตร์ไปนะคะ คลิปนี้ วารุตากับแฟนได้จับมือกันไปเก็บขวดในงานคอนเสิร์ตคน สองหมื่น คน เป็นงานที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ แล้วสุดท้ายวารุตาก็ได้มาสี่กระสอบกลับบ้าน สามีหิ้วจนตัวโยนวารุตาอีกหนึ่งรถเข็นพร้อมอีกหนึ่งกระสอบ ทับอยู่ข้างบนเราหิ้วกลับบ้านกันค่ะ แล้วงานนี้นะคะเป็นงานที่ วารุตาตื่นเต้น แต่สุดท้ายวารุตาเสียใจ ทำไมถึง เอ่อ ตื่นเต้นแน่นอนค่ะ คน สองหมื่น คนวารุตาย่อมตื่นเต้น แล้วก็ตื่นเต้นกับจำนวนกระป๋อง จำนวนขวด ไอ้กระป๋องเบียร์ ไอ้ ไอ้ขวดน้ำ ซึ่งราคาดี แล้วก็เบาค่ะ เราสนุกสนานกันมาก แต่สิ่งที่ทำให้วารุตาเสียใจเนื่องด้วยว่า คนที่มาเก็บในวันนี้มีหน้าใหม่มาด้วย วารุตาถือว่าเป็นคนหน้าเก่า เพราะว่าไปเก็บคลิปก่อนมาแล้ว แล้วเราก็มาเก็บคลิปนี้อีก มาเก็บอีกวันหนึ่ง เราก็กลายมาเป็นคนหน้าเก่า แล้วคนหน้าใหม่ที่มาเก็บสำหรับวัน วันนี้นะคะ ก็เป็นบุคคลที่ ที่เขาในความรู้สึกของวารุตานะคะ ว่าเขาเป็น คนที่ค่อนข้างที่จะเห็นแก่ตัวนิดหนึ่ง ทำไมถึงเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวของคนเพียงแค่คนคนเดียว ก็ทำให้คนอีกหลายหลายคน รู้ รู้สึก ทุกข์ใจ รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกอึดอัด รู้สึกเครียด รู้สึกถึง อากาศที่ รอบๆตัวเรามัน มันอึดอัด มันไม่สบายใจ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ วรุตาคิดถึงคำคำหนึ่งนะคะ ซึ่งน้องในช่องเขาโพสต์เอาไว้ว่า รูรั่วเพียงรูเล็กๆก็อาจจะทำให้เรือลำใหญ่ๆล่มได้ คนคนเดียวก็อาจจะทำให้คน คนไม่ดีเพียงแค่คนคนเดียว ก็ทำให้คนทั้งประเทศหรือทั้งเมืองหรือทั้งอะไรก็ ล่มจมได้เช่นเดียวกัน เป็นแบบนี้ทีเดียวเลยค่ะ ผู้หญิงคนนี้คนคนเดียวที่เข้ามาหน้าใหม่มาเก็บขวดในวันนี้ เธอคนคนเดียวที่ทำให้การเก็บขวดของเราเป็นไปแบบอึดอัด หน้าตาเธอคล้ายคนเอเชียนะคะ แต่พฤติกรรมของเธอไม่ใช่คนเอเชีย วรุตาไม่ได้ถามเธอนะคะ คือ เอ่อ เมื่อคลิปเมื่อวันก่อน คลิปก่อนที่วรุตาไปเก็บ เราจะเก็บกันแบบสนุกสนาน เฮฮาปาร์ตี้กันมาก มีอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่พอมาวัน วันนี้ คลิปนี้ วันนี้ มันทำให้เรารู้สึกแบบอึดอัดมาก เป็นเพราะว่าเธอคนนี้คนเดียว แล้วอะไรที่ทำให้เธอทำให้เราอึดอัด เพราะว่าเธอทุกกระป๋อง ทุกขวดพลาสติก เวลาใครเดินมา เธอก็จะชี้หมดเลย นี่ของฉัน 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 ของฉัน ฉันจอง ฉันจอง จอง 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 ฉันจองหมดทุกคนในงาน นั่นคือของฉันทั้งหมด ทุกคนก็คนที่เก็บขวดด้วยกัน เฮ้ย อะไร เธอจองเหรอ มัน มันจองกันด้วยเหรอ คือปกติการเก็บขวดของเรานะคะ เราจะ เอ่อ เวลา คนดื่มเขาดื่มเขาให้เราก็ถือว่าเป็นของเรา เขาวางไว้มุมไหนและเราไปเจอนั่นคือของเรา เราไปเก็บเราก็ได้ เราวัน อ่า คลิปก่อนเราก็จะทำกันแบบนี้ เธอเดินไปเธอเจอเขาวางไว้ เธอเก็บเธอก็ได้ เขายื่นมาให้เราเราก็ได้ แต่วันนี้ผู้หญิงคนนี้เธอทำแบบนี้จะชี้เลยของฉัน ของฉัน ของฉัน ฉันจอง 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 จอง จองหมดเลย จอง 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 ของฉันหมดเลย แล้วเวลาคนอื่นเขาจะไปเอาไอ้ที่เธอบอกเธอจองแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ ของฉัน ฉันจองแล้วนะ เธออย่าไปเอานะ ของฉัน ฉันจอง จอง กลายเป็นจนผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเธอก็มากับกลุ่มผู้ชายหลายๆคน เธอก็คิดว่าผู้หญิงคนนั้น มากับวารุตา เขาก็เลยมาว่าวารุตาว่าเธอและเธอทำให้การเก็บขวด ครั้งนี้พังทลายลง วารุตาก็เฉยๆ ก็ไม่ได้ ไปตอบโต้อะไรเขา แต่พอ แต่พอหลังจากนั้น วารุตาเห็นเขาไม่ได้ขวด วารุตา ไม่ได้ขวดพลาสติก วารุตา ได้มา วารุตาก็แบ่งให้เขาบอกเธอ เธอไม่ได้ ฉันแบ่งให้เธอนะ เราแบ่งกัน เพราะว่าเธอก็มาเก็บขวด เธอก็ต้องได้ขวดกลับบ้าน ฉันก็มาเก็บขวด ฉันก็อยากได้ขวดกลับบ้านเหมือนกัน ฉะนั้นเมื่อฉันได้แต่เธอไม่ได้ เธอก็เอาไปนะ แบ่งปันกันไป เธอผู้หญิงคนที่ว่าวรุตาเขาก็เริ่มจะยิ้มออก เพราะเขาก็ได้บ้าง แล้วเขาก็เริ่มรู้ว่าผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เธอจองสารพัดจองของเธอเนี่ย ไม่ใช่คนที่มากับวารุตา แล้วหลายๆคน เขาก็มาบ่นกับวารุตาว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่ดีเลย ทำไมทำพฤติกรรมแบบนี้ทำให้การเก็บขวดของเรามันมันแย่มันไม่สนุกมันมันดูแล้วมัน ไม่สบายใจเลย ทุกคนมาบ่นกับวารุตาหมดเลยในขณะที่ ผู้หญิงคนนั้นเขาทำแบบนั้น ทุกคนก็มาบ่นกับวารุตาแล้วสิ่งหนึ่งที่วารุตาไม่เคยคิดว่าวารุตาจะเจอในวันนี้ไม่เคยคิดที่จะเจอกับตัวเอง ทุกคนที่เดิน คนเก็บขวดนะคะเดินผ่านหน้าวารุตาไปรู้ไหมคะเขาพูดลอยๆเข้าหูวารุวารุวารุตาว่าอย่างไร เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนดีนะ พอเดินผ่านไป ผู้หญิงคนนี้เป็นคนดีนะ ไปเจอหน้ายามไอ้รปภนะคะ เขาเห็นหน้าวรุตาก็ก็ทักทายทันทีหูยเธอเป็นผู้หญิงที่ดีมากๆเลยนะฉันชอบเธอ แล้ววรุตาก็ไปยืนอยู่ข้างหน้าที่ผู้คนเขายืนดื่มกันอยู่ แล้วมีผู้หญิงอยู่สองคน เขาควักเงินให้วรุตามาห้ายูโร เขาบอกว่าเธอเป็นคนดีมาก ฉันอยากให้เงินเธอ เขาก็เลยควักเงินมาให้วรุตาห้ายูโรวรุตาบอกว่าวรุตาไม่เอาวรุตาไม่เอาเงินไม่เอาเงินวรุตาอยากได้แค่ ขวดพลาสติกขวดเบียร์เท่านั้นเขาบอกว่า เอาไปเถอะฉันอยากให้เธอเธอเป็นคนดีจริงๆฉันชอบมากฉันชอบเธอเธอเอาไปนะเธอเอาไปวรุตาบอกไม่เอาไม่เอาฉันต้องการอยากได้แค่ขวดพลาสติกกับกระป๋องเบียร์เท่านั้นเงินฉันไม่เอาฉันไม่เอาบอกเอาไปเอาไปเอาไปเขาก็เฟี้ยงมาใส่ในในถุงใส่ขวดของวารุตา เสร็จแล้วเธอบอกว่า ช่วยเอาของฉันเนี่ย ไปซ่อนให้หน่อยได้ไหมเพราะของฉันมันเป็นเครื่องดื่มที่เขายังไม่เปิดดื่มแต่เขาต้องเข้าไปในงานวารุตาบอกว่า ถ้าเอาไปซ่อนนะฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่อีกไหมกว่าเธอจะออกมาแล้วออกมามันบรรยากาศมันจะมืดและเธอจะหาของเธอเจอเหรอเธอช่วยบอกตำแหน่งให้ฉันหน่อยได้ไหมให้ฉันไปซ่อนตรงไหนแล้วเธอมาถึงปุ๊บเธอก็จะได้ไปเอาตรงนั้นเลยถ้ามันยังอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าคือวรุตาไม่สามารถที่จะไป รับรองอะไรได้เพราะว่าผู้คนมันเยอะแล้วเวลาเราเอาของไปซ่อนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าใครจะมองเห็นเราเอาไปซ่อนหรือเปล่าเพราะว่ามันอยู่บริเวณใกล้เคียงกัน ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหายก็หายอยู่ก็อยู่ไม่เป็นไรแต่ เงินเธอเอาไปเลยห้ายูโร วันนั้นมันเป็นความรู้สึกที่เอ่อ เหมือนกับตัวเองเราเราเรารู้สึกดีดีมากๆแต่เราเสียใจตรงที่วรุตาได้เจอผู้หญิงคนนี้ แต่เรากลับ ได้เจอคนที่ให้กำลังใจเราแล้วเวลาเราเดินไปเก็บขวดด้วยกัน คนจะยืนรอเข้าแถวเพื่อที่จะเข้าไปในบริเวณงานแล้วคนก็จะมีขวดมีอะไรอย่างเงี้ยวรุตาก็จะเดินถามมีขวดเปล่าให้ฉันไหมคะมีขวดเปล่าให้ฉันไหมคะแล้วเราก็จะเดินสวนกับคนที่เก็บขวดคนอื่นด้วยกันเราก็ยิ้มให้แก่กันคือมันมันเป็นความรู้สึกที่ดีคือเราต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองจังหวะที่เขาดื่มหมดเขาก็ให้เรา ส่วนคนอื่นที่ยังไม่ดื่มดื่มยังไม่หมดแล้วจังหวะที่ผู้ชายคนนั้นเดินกลับมาเขาก็ได้คือมันเป็นจังหวะเหมือนกับการเก็บขวดของวรุตากับแฟนที่ไปเดินที่ริมแม่น้ำโรนนั่นก็เช่นเดียวกันนะคะคือมันเป็นแต่ละจังหวะ ว่าเราจะไปเจอหรือไม่เจอ แล้ววันนั้นวรุตาเดินไปทางไหนนะคะคือคือไม่ได้ว่าชมตัวเองแต่ทุกคนพูดกับวรุตาว่า เธอเป็นคนดีนะเธอเป็นคนดีนะเธอเป็นคนดีนะ ตั้งแต่คนที่มาปฐมพยาบาลตั้งแต่รปภตั้งแต่คนเก็บขวดด้วยกัน ตั้งแต่คนที่มาเข้างานด้วยกัน ทุกคน ทุกคนบอกว่าวรุตาเป็นคนดี มันเลยมีความรู้สึกเหมือนตัวเองแบบ รู้สึกดีใจ รู้สึกตัวเองเหมือนตัวเองไม่ ไม่โดดเดี่ยว ไม่โดดเดี่ยวกับบรรยากาศแปลกๆ รู้สึกตัวเองเหมือน ตัวเอง เอ่อ โชคดีที่เราได้เจอคนดีๆ แล้วผู้หญิงคนที่เขาโกรธวรุตาช่วงแรก วรุตามีขวดมีอะไรบอก เธอเอาไหม ฉันให้ เธอยังไม่ได้ แต่ฉันได้ และเธอเอาไปนะ เขาหลังจากนั้นเขาก็เริ่มยิ้มให้กับวรุตาว่าวรุตา เอ่อ เอ่อ ให้เขา คือมันเป็นความรู้สึกที่ ก็อย่างที่บอกนะคะ คือเราไปเก็บขวด เราก็อยากได้ขวดกลับบ้าน ซึ่งเขาก็ไม่ได้ต่างกับเรา เขาก็อยากได้ขวดกลับบ้านไปเหมือนกัน ในเมื่อเราได้เยอะแล้ว เขายังไม่ได้แบ่งปันให้เขาสักกระป๋องสองกระป๋องได้ไหม มันก็ไม่ใช่เรื่องที่มันเกิน อ่า เกินกำลังของเรา วรุตาก็ ก็เลยแบ่งให้เขา พอแบ่งให้เขาจากความรู้สึกที่เขารู้สึกไม่ค่อยดีกับวรุตา เขาก็เลยกลับตาลปัตรมามีความรู้สึกว่าดีขึ้น จากที่ กลุ่มคนเก็บขวดที่เราไม่ ไม่รู้จัก จากนั้นมันก็เลยมากลายเป็นการแบ่งปัน เธอฉันมีขนม เธอเอานี้ไหม วรุตาได้อะไรมาที่พอรับประทานได้ เธอเอาไหมอะ ฉันไม่กินอะ เธอเอาไหม เขาก็ คือมันเป็นการแบ่งปันกัน แล้วอาหารการกินนะคะ เราไปเจอคนที่ เอ่อ เขาเอาไปแล้วช่วงระหว่างเข้างานเขา เขาทิ้งเป็นอาหารที่ยังอยู่ในแพ็คเรียบร้อยอยู่อะไรเงี้ย คนที่ไปเก็บขวดเขาก็เก็บมา เพราะว่ามันเสียดายข้าวของ ซึ่งวรุตาก็เห็นแบบนั้นจริงๆ คือมันเสียดายแล้วมันก็รับประทานได้ เราก็มาแบ่งปันกันไป เธอนี่ขนม เอา เอาไปให้ลูก เอาไปอะไรพวกนี้ แล้วก็มันก็มี หลายๆเรื่องที่ก่อให้เกิด ความดีเกิดขึ้นในหมู่คนเก็บขวดด้วยกัน แล้วก็หมู่คนที่ไปทำกิจกรรมร่วมกันตรงนั้น แต่การที่เราอยากจะให้สังคมอยู่แบบมีความสุข แล้วก็ทุกคน มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นั่นก็คือวรุตาอยากให้ทุกคนลด ความเห็นแก่ตัว ลดความอยากได้ อยากมี คืออยากให้ทุกคนแบ่งปัน เธอด้วย ฉันด้วย ไม่ใช่ว่าทุกอย่างของฉัน ของฉัน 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 มัน มันเป็นความที่วรุตาดูแล้วมันเป็นความน่าเกลียดมากๆ น่าเกลียดมากๆ เพียงแค่ผู้หญิงคนคนเดียวทำให้การเก็บขวดในวัน นั้นมันเป็นการเก็บขวดที่ ที่เครียด เศร้าไม่สนุก เพียงแค่คนคนเดียว เราก็เลย ไม่มีใครไปคุยกับผู้หญิงคนนั้นเลย แล้วเธอก็เข้าจากเข้ามาทำความรู้จักกับว่าเธอชื่ออะไรเหรอ แล้วเวลาถังขยะใบใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าทางเข้าเวลา เธอไปเอาเธอจะเอายังไงอะไร คือพยายามแบบ คือสอบไอ สอบถามให้วรุตาบอกเขาเพื่อเขาจะได้ควักจะได้ล้วงอะไรเงี้ย วรุตาบอกว่างั้นเธอก็ต้องลงไปอยู่ในถังนั่นแหละ แล้วก็ควักล้วงออกมาไม่มีทางอื่นหรอมันไม่มีอ่ะ เธออยากได้เธอก็ต้องทำเอาอะไรเงี้ย คือ ในสังคมที่วรุตาจะมาบอกวันนี้นั่นคือ ถ้าเราอยู่กันแบบเห็นแก่ตัวสังคมเราไม่มีความสุขแน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดสังคมของการแบ่งปัน สังคมที่เรารู้จักพอ เมื่อเรารู้จักพอเราก็รู้จักให้ เมื่อเรารู้จักให้สังคมทุกคนก็จะมีความสุข ก็อยากให้ทุกคนเป็นแบบนั้น สังคมเราทุกวันนี้ที่มันวุ่นวายเดือดร้อน ก็เพราะว่าเห็นแก่ตัว อยากได้ทุกอย่างมันเป็นของตัวเอง ไม่คิดที่จะแบ่งปันให้กับผู้อื่น ซึ่งเป็นเรื่องที่วรุตามองแล้ว ในความรู้สึกของวรุตาเองนะคะ ใช้คำว่าน่าเกลียดมากๆเลยค่ะ เรา ถ้าเราเอามาเพียงแค่พอเพียงแค่นั้นทำให้เราอยู่ได้ วรุตาคิดว่าแค่นั้นมันมันก็โอเคแล้ว แล้วที่เหลือเราก็แบ่งปันให้กับผู้อื่นให้เขาได้มีความสุข ให้เขาได้มีชีวิตที่ สบายเหมือนกับเรา คือให้ทุกคนได้รับ กันอย่างทั่วถึง แค่นี้วรุตาก็ ก็รู้สึกพอแล้วค่ะ รู้สึกดีใจแล้ว ก็เลยแค่เพียงมาบอกว่า ความรู้สึกของเราเองที่เราได้ไปอยู่ตรงนั้นแล้วได้ยินจากคำพูดของคนอื่น แล้วก็ได้เห็นจากการกระทำของคนอื่น ทำให้วรุตาได้เห็นมองภาพชัดแล้วค่ะว่าการให้ แบบรู้จักให้ การให้แบบ ถูกกาลเทศะ การให้ที่เหมาะกับคนที่สมควรจะได้รับ มันเป็นเรื่องที่ สมควรจะกระทำ แล้วเมื่อกระทำแล้วก็จะทำให้สังคมที่เราอยู่นี้ อยู่อย่างมีความสุขกันทั่วหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้วรุตาก็ต้องขอบคุณทุกๆคุณงามความดีที่ทำให้วรุตาได้เจอสิ่งดีๆ แล้วก็ขอบคุณ ทุกๆความห่วงใย ขอบคุณความเมตตา ขอบคุณทุกๆกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้มีวรุตาในวันนี้ค่ะ ก็ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อคอยเป็นกำลังใจให้กับเราทั้งคู่ด้วยนะคะ วารุตากับแฟนก็ปรารถนาให้ทุกท่านได้เจอสิ่งดีๆ คนดีๆ รอบข้างของเรานะคะ แล้วก็ อยู่ ทุกวินาทีขอให้มีแต่ความสุขค่ะ เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย